บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับ รอกุณะกุได สบายดีทุกๆ ท่านนะครับ FC หลังจากที่เก็บเกี่ยวนาปีแล้วนะครับผม ก็ที่เตรียมความพร้อมให้เฮ็ดนาปรังต่อนะครับ FC นะ ไปมาตัดยงตัดหญ้านำคันแทนาให้มันแปนนะพี่น้องนี่ ครับผม นี่ตัดหญ้านำข้างห้วยนะครับผม นำคันแทนานะครับ ธรรมชาติ มันโล่งนะครับ มันเบิ่งเป็นตาย่างเป็นตาเลาะนะครับผม FC นี่เครื่องตัดหญ้าเฮา ครับผม ก่อนที่สิเอาน้ำเข้าไฮ่นานะ ก่อนที่เฮาสิไถนะครับ ไถกลบฟางนี่พี่น้อง กะเดี๋ยว มื้อนี้ก็มาเบิ่งมาชมพี่บ่าวครับผม เคลียร์พวกหญ้าพวกหยังนำคันแทนาให้มันแปนให้มันโล่งก่อนนะครับผม อันนี้เป็นข้างห้วยนะ FC นะ พอเมื่อตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วก็สิเอาน้ำเข้าขังไว้นะครับ แล้วก็ไถกลบฟางนะครับผม ก่อนที่เฮาสิหว่านนาปรังต่อไปนะ FC นะ กะแบบนี้ครับผม นาปี นาปรัง นาปี นาปรัง นาปรัง นาปีอยู่นี่แหละครับผม นาปรังก็คือ นานอกฤดูครับผม นอกฤดูฝนนะ FC นะ คือนาปรัง คือพี่บ่าวก็อยากที่ใครติดตามก็สิฮู้ครับผมว่า น้ำที่ใช้ในการเฮ็ดนาปรังก็มีน้ำห้วยนะครับ น้ำจากห้วยแล้วก็น้ำจากแผงโซลาร์เซลล์นะ FC นะ ช่วยกัน ถ้าไปชมคลิปพี่บ่าวต่อๆ ก็สิเห็นอยู่ครับผม ว่าน้ำเป็นจั่งใดแน่นะครับ พามาชมมาเนี่ยกันนะ FC นะ เนี่ย พวกพี่บ่าวตัดหญ้าครับวันนี้นะครับผม FC นะ หญ้าลิบลือนะครับผม เอาเข้าไป คลิปนี้ก็สำหรับท่านที่สนใจนะ FC นะ นำไปเฮ็ดไปปฏิบัติได้ครับผม หรือว่าบางท่านชมเพื่อความเพลิดเพลินก็ได้นะครับผม บ่มีปัญหา บ่ต้องซีเรียสนะครับ FC นะ เบิ่งช่องพี่บ่าวก็อย่าซีเรียสครับผม อย่าซึมอย่าเศร้านะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้นะครับผม กระบอกพี่บ่าวตัดหญ้าไปเรื่อยครับผม FC นะ เป็นขั้นตอนการเตรียมความพร้อมก่อนเฮ็ดนาปรังนะครับผม ชมคลิปพี่บ่าวไปเรื่อยนะครับ พี่บ่าวจะสิเว้าหยังนะครับ FC นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผม รอครับ รอ สวัสดีครับ ก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ